สวัสดีค่ะอัสสลาม ualaikum w a าะ h m ล t u l l a h i ะ a b a r a k a t u h ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมร้อยรักร้อยสมคีวันสถาปนาโรงเรียนนกกระแตะแต้วนนะคะในวันนี้นะคะทังโรงเรียนของเรานะคะจะจัดกิจกรรมทําบุญทั้งสองศาสนาค่ะโดยจะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาพุทธและก็จัดตามด้วยพิธีทางศาสนาอิสลามค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายพัตตาหารเพนเริ่มต้นด้วยการกราบบูชาพระรัตนตรัยค่ะอารา

วาระญาติตาสันติตาสัตตาปราชรากชาติกาทเทสตุธรรมอนุกรรมปีมังประชัง มารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิสาวะกะโตภะคะวะตาธตมโมธรรมังนามาสานิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสงโฆสังฆังนามา มายังพันตีวิสุงวิสุงรัตนถายะติสลานีนะสหะปัญจศีลานิยจามะทุติยมปิมายังพันตีวิสุงวิสุงรัตนถายะปิสรานีนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตุติยมปิมายังพันตีวิสุงวิสุงรัตนถายะปิสลานีนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ปานติปาตาเวรมณีสีขาประทังสมาทิยาจามิอัินาทาเวรมณีส HIV, 네ีขาประทังสมาทิยาจามิกาเมสุวิจจาราเวรมณีสีขาประทังสมาทิยาจามิมุสาวาชาเวรมณีสีขาประทังสมาทิยาจามิสุสุรามีระยะมัชฌะปะปะลถานาเวรมณีสีขาประทังสมาทิยาจามิ ค่ะในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงพิธีกรรมของศาสนาอิสลามค่ะโดยเราจะเริ่มด้วยการกล่าวสุรอ้อนฟติหาแล้วก็จะเป็นการขอดุอมกากล่าวดุอานะคะแล้วก็จะเป็นการกล่าวสุร้อนนบีค่ะอัอูซุบิลลาฮิมินัตชัยตอานิรรหีมบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรรหีมอัลฮัมดุล,ลิลลาฮิราะบ,บิลอัลามิ ar rahman rahim Maliki Yawm al Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Lazina Al-Amta Alayhim Wairul Mardubi Alayhim Walad-Dallin Amin Seterusnya adalah berdoa บิสมิลลาฮิ р r a h m a n า р rahim رabb إش رهلي صدري ويصير لي أمري وَهُلُ الْأُكْدَاتَ مِنْ لِسَانِي ي َ ف ْ ك َ ه ซึ่งดูอานี้นะคะก็จะกล่าวก็ต่อเมื่อก่อนที่เราจะเริ่มการงานหรือว่าการเรียนหรือว่าก่อนที่เราจะเริ่มทํากิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะก็สามารถกล่าวดูอานี้ได้เพราะว่าดูอานี้เป็นการขอพรจากพระองค์เอาล์ว,ว่าอยากให้การงานผ่านไปได้วยดีแล้วก็อยากให้รับรื่นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดอาก่อนนอนนะคะ b i ก m i k a l h ม u m a wa amtu wa ayah ดวงนี้นะคะก็จะเป็นดอาก่อนนอนนะคะท่องเพื่อให้เราพ้นจากภัยอันตรายหรือว่าใช้ตนนะคะให้เราหลับสนิทแล้วก็ไม่มีอะไรมารบก,กวนในการนอนของเราค่ะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการกล่าวสโลนนบีค่ะซึ่งการกล่าวสโลนนบีนะคะจะเป็นการระลึกถึง ท่านศาสดาท่านนาบีมูฮัมมัดสลลัลอะไลวะสลัมของพวกเรานะคะที่มีความสําคัญกับศาสนาอิสลามค่ะซึ่งการกล่าวสโลต์นบีนะคะจะกล่าวในสถานการณ์ที่สําคัญในวันสําคัญของออชาวอิสลาม,ามมุสลิมของเราค่ะสลลัลวะไล صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام

Sallallahu ala muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Anta shamsun, anta bahadur sallallahu alaihi wa ya sallam na sallallahu wa sallam ya habibi ya Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Marra awajah. Mara ainal isahannat Bisura illa ilaika Wal gomamat tukar asol Wasalah